สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ เรื่องเล่าข่าวเด็ด ซีนเด็ดบ่วงสไบที่ไม่คิดว่าจะแรงขนาดนี้ ถึงกับร้องอื้อหือเลยค่ะ เมื่อเจอฉากแซบของละครบ่วงสไบทางช่อง เจ็ด เอช ดี ที่อีแก้วรับบทโดยทับทิม อัญรินทร์ ต้องเข้าฉากสุดวิวกับไอมิ่ง รับบทโดยป่าน คมกฤษ หนุ่มหุ่นแซบที่หลงรักอีแก้วแบบหัวปักหัวปำ เข้าทางให้อีแก้วได้ใช้มารยาหลอก ให้ไอมิ่งได้ตายใจ เพื่อหลอกใช้เป็นเครื่องมือล้างแค้น เป็นหนึ่งซีนแซบที่อดตะลึงไม่ได้จริงๆค่ะ ที่นักแสดงในฉากนี้อย่างทับทิมและป่าน ต้องมาแกล้งหยอกล้อกัน จนมือไม้ไปถูกจุดต้องห้ามแบบไม่ได้ตั้งใจ ชวนใจวิววิวสุดๆ เรียกว่าค่อนข้างแรงไม่น้อย และไม่ได้ถูกใช้ในวันออกอากาศ เป็นซีน uncut สุดแซ่บที่เห็นกี่ครั้งแล้วก็ต้องร้องอื้อหือจริงๆค่ะ นี่อาจจะเป็นบทที่แรงที่สุดของทับทิมเลยก็ว่าได้ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสนุก ดอท คอม อย่าลืมกดติดตาม พร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ